Agung sahabat sama bin mit sau tentang krime sekarang put tidak ko rasa sena tanan hitta mauwitina citawangamunintu tante jasa bahwa tu teh saya manglanimararekama โคระปณาลวาตมกามตาทยากรรมขันตีสุตันตวิทินาชิตวามุนินตัวตันเตชสาภาวตุเตชยมังคลานินาราทิริมขชวรังอาทิมาทพัวตังท้าวคิจากธรรมสนีวสุทารุนานตัง เมตตามุสเสกวิทินาจิตตวามุนินวทตันเตจะสาปวัตุเตชยมังพลานิอุขิตาคามติหาทตสุธารุนันตังทวันติโยชนปทานกุลิมาละวันตังอิทีพิสังกตมโนจิตตวามุนินโทตันเต เจชสาปวัตุเตชยมังคลานิการตวานกาตมุตารังวิวะคาพิณียาจินจายะทวตวจันนจันนกายยมาเจสันเตนโสมาวิทินาชิตวามุนินทวตันเตชสาปวัตุเตชยมังคลานิศาสจางวิหา ายะมัติสานจกวาทะเกตุงวาตาภิโรติตามนังอภิอันทักัวตังปัญญาปฏิปัจจ리ตัวชิตวามุนินทัวตันเตสะสะภวตุเตชัยยังมังกลานินันทัวปัญนาทภูชะกังวิภุทังมหิติมปุตเตนะเทระปุชะเก นัตธรรมะปันตัวอิตัวปฏิสวิตินาชิตตวามุนินตัวตันเตจสาพวตุเตชยมังคลานิตัวคาห์ตีติพุชเคณสุธาหาคัมพรามมังวิสุตติชุติเมติภกาพิธานังยานางคเตนวิธินาชิตตวามุนี ตัวตันเตชะสาปวัตุเตชะยมังคลานิเอตาปิปุดตชะยมังคลาอาตคาทายโยวาจโนทินาทิเนสารเตมาตันเตหิตวานิเนขวิวิธานิจุปาตวานิโมขังสุขังอติขามายะนารสปาญโย